สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มากรอกขี้หมูอัดเม็ดที่ตากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตากไปทั้งหมดประมาณสองแดดนะคะ แดดจะจัดเดือนเมษาแบบนี้แห้งเร็วมากเลยนะคะ ขี้หมูอัดเม็ดของเราสูตรเข้มข้นนะคะ งามแท้แน่นอน หว่านรองพื้นก่อนปลูกนะคะ เม็ดสวยนะคะ เลย มาดูกันใกล้ๆค่ะ ใช้สะดวกนะคะ เป็นเม็ดหว่านได้ไกลนะคะ แห้งสนิทนะคะ พร้อมใช้งาน ตัวนี้เก็บได้นานนะคะ เพราะว่าเราตากแห้งไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ขี้หมูก็ผ่านการหมัก เรียบร้อยแล้วนะคะ เหมาะกับพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นอ้อย ข้าวโพด ข้าวมันสำปะหลังนะคะ หว่านใส่หญ้าก็งามนะคะ ปลาให้หญ้าให้วัวนะคะ นี่เลยค่ะ เม็ดสวยๆ กระสอบละร้อยแปดสิบค่ะ ส่งทั่วไทยคิดตามระยะทางค่าขนส่งนะคะ ใกล้ไกลนะคะ สต็อกของเราแน่นมากเลยนี่ค่ะ อยากได้ก็ทักเข้ามาเลยนะคะ หน้าฝนนี้เราคือเราก็ทำไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันไม่มีลานตากนะคะ ก็ทำได้ปริมาณน้อย ถ้าใครอยากสั่งตอนนี้เอาไปไว้ก่อนได้เลยนะคะ พร้อมส่งค่ะ คลิปนี้ออนซอนอีสานก็ขอลาไปก่อนนะคะ อยากได้ก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า สี่ หก นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ